ถ้าเรามีเงินเพิ่มเข้ามาทุกๆเดือนนะครับ เราควรนำเงินก้อนเนี้ยไปซื้อหุ้นตัวไหนดีก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สวัสดีครับผม Stocky Investor นะครับ มีคำถามเข้ามานะครับจากน้องนะครับเขาบอกว่าทุกเดือนเนี่ยเขามีเงินเดือนนะครับ แล้วทีนี้มันก็มีเงินส่วนเกินนะครับ ก็คือเงินเก็บแหละที่มองว่าตรงเนี้ยเขาไม่ได้แบบจะเอาไปใช้จ่ายอะไรแล้วนะครับเนี่ยเขามีปัญหานะครับว่าหุ้นที่เขาซื้อแล้วก็ถืออยู่ในพอร์ตเนี่ยราคาเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเกือบทุกตัวแล้วนะครับเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเงินก้อนเนี่ยไปซื้อถัวเฉลี่ยทำให้ต้นทุนของเขาเนี่ยในพอร์ตหุ้นเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าควรจะเก็บรอไว้ก่อนรอให้หุ้นตัวในพอร์ตเนี่ยมันอาจจะปรับตัวลงมาต่ำกว่าราคาที่เขาซื้อตอนแรกหรือเปล่านะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าความจริงแล้วตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรมากนะครับเพราะว่าการที่เรามีเงินเดือนหรือว่าเงินอะไรก็ตามที่เราสามารถเติมเข้าไปในพอร์ตได้ทุกเดือนเนี่ยจริงแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยตรงเนี้ยมันแทบจะไม่มีผลเลยเนาะเพราะว่ายังไงอ่ะพอร์ตมันก็จะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับถ้าเราซื้อหุ้นที่แบบไม่ได้ราคาแพงจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นหุ้นปั่นหรือว่าหุ้นอะไรที่มันแปลกๆเนาะมันจะกลับกันนะครับกับคนที่ไม่มีเงินเดือนเพิ่มเข้ามาทุกเดือนนะครับแบบว่าเป็นพอร์ตที่ไม่ได้มีการเติมเงินเข้าไปเนาะตรงนี้อาจจะต้องจัดการมากกว่านะครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งเดียวแล้วไม่สามารถจะแบบมีอะไรตรงไหนที่มาเติมพอร์ตเพื่อให้พอร์ตของเขาเนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับแต่สำหรับคนที่มีปัญหาว่าเนี่ยทุกเดือนเนี่ยมีเงินเติมเข้ามาเนี่ยผมอยากจะให้หลักการไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับคือให้คิดอย่างนี้นะครับว่าสัดส่วนพอร์ตของเราณตอนนั้นนะครับตอนที่เราได้เงินเดือนไปเนาะเราดูหันไปดูพอร์ตหุ้นของเราเนี่ยสัดส่วนของพอร์ตเราอะสมมติว่าเรามีหุ้นอยู่5ตัวแล้วกันครับตัวละ 20% เป๊ะๆเลยนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะเอาเงินก้อนใหม่ตรงเนี้ยซื้อแล้วก็ให้สัดส่วนของพอร์ตอะอยู่ในระดับเดิมนะครับก็คืออยู่กับ 20% ทั้ง5ตัวเหมือนเดิมก็อาจจะเอา 10,000 ตรงเนี้ยมาหาร5เนาะก็คือใกล้ตัวละ 2,000 นะครับแล้วก็เอาไปซื้อหุ้นทั้ง5ตัวนั้นเลยนะครับมันก็จะทำให้สัดส่วนของพอร์ตเราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเนาะที่ผมจะทำอย่างเงี้ยเพราะว่าในพอร์ตของผมอะสัดส่วนของมันอะจะไปให้น้ำหนักกับตัวที่มันมีโอกาสจะขึ้นมากกว่าอยู่แล้วนะครับก็คือหมายถึงว่าราคาของหุ้นนะตอนนั้นอะตอนที่ผมซื้ออะตอนปัจจุบันนะครับมันมี gap ระหว่างราคากับมูลค่าที่ผมประเมินไว้เนาะไอ้ตัวมูลค่าเนี่ยมันก็เหมือนราคาเป้าหมายนะครับว่าราคาตอนเนี้ย ราคาเป้าหมายของเราอ่ะมันมียิ่ง gap สูงมากเท่าไหร่อ่ะเปอร์เซ็นต์ในพอร์ตที่ผมถือหุ้นตัวนั้นอ่ะผมก็จะถือเยอะนะครับตัวไหนที่ gap ตรงเนี้ยมันน้อยอ่ะก็คือแบบราคาเป้าหมายของผมอ่ะมันต่ำสมมุติว่าอยู่แค่แบบใกล้จะถึงราคาเป้าหมายแล้วเนี่ยแล้วราคาผมนะราคาในตลาดณปัจจุบันอ่ะมันใกล้จะถึงราคาเป้าหมายเนี่ยหุ้นแบบนี้ผมก็จะถือไว้น้อยหน่อยนะครับก็จะแบบ weight ตามน้ำหนักนะครับโดยที่ผมไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าราคาต้นทุนในพอร์ตของผมอะตัวไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่นะครับให้โฟกัสนะครับหรือว่าตั้งใจมองไปที่ตัวราคาหุ้นนะครับราคาตลาดณปัจจุบันกับราคาเป้าหมายที่เรามองว่ามันจะวิ่งไปเนาะซึ่งไอตัวราคาตลาดณปัจจุบันแน่นอนนะครับว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าราคามันเท่าไหร่ครับณราคาวันนี้เพราะว่า ในหน้าแอปสตรีมมิ่งเนี่ยหรือว่าในตัวโปรแกรมหุ้นเนี่ยเราสามารถรู้อยู่แล้วนะว่าราคาหุ้นแต่ละตัวในวันนั้นเนี่ยมันราคาเท่าไหร่แต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวมูลค่านะครับว่ามูลค่าหรือว่าราคาเป้าหมายเนี่ยเราจะประเมินออกมาได้ที่ราคาเท่าไหร่เนาะแล้วมันก็ไม่ได้มีความแบบชัดเจนแบบเป๊ะๆนะครับมันมีความคลุมเครือค่อนข้างสูงเนาะก็คือแบบโอกาสที่มันจะพลาดเนี่ยค่อนข้างมากกว่าแต่มันก็เป็นหลักการนะครับที่ใช้สำหรับการประเมินนะครับแล้วก็เอาไว้มองเพื่อที่จะได้ให้เกิดความมั่นใจนะครับแล้วก็ทำให้เราเข้าไปซื้อหุ้นอย่างมีหลักการดีกว่าแบบไม่มีหลักการมาจับเนาะพวกนี้อาจจะแบบเขวง่ายนะครับเวลาเจอความผันผวนของตลาดเนี่ยหรือว่าเวลาราคามันขึ้นหรือลงเนี่ยบางทีเนี่ยก็ฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็แบบเสียสติแล้วก็แบบบางครั้งก็อาจจะกดขายไปก่อนได้นะครับแต่ถ้าเรามีเรื่องของหลักการนะครับว่าเราใช้หลักการอะไรในการประเมินราคาเป้าหมายหรือประเมินมูลค่าก็ตามเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้มาช่วยจับไว้นะครับไม่ให้เวลาที่ราคาหุ้นเนี่ยมันมีการปรับตัวตกลงแรงๆนะครับหรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นหนักๆแต่ว่ายังไม่ถึงราคาเป้าหมายเนี่ยเราจะได้ไม่ทำการแบบตกใจขายหรือว่าเอาแบบว่าขายก่อนราคาที่เราจะถึงราคาเป้าหมายของเรานะครับแล้วก็ที่ผมพูดว่าผมไม่สนใจราคาต้นทุนที่ผมซื้อเนี่ยตรงนี้มันก็มีความหมายเหมือนกันเนาะคือ ต้องคิดอย่างนี้นะครับหลายๆครั้งนะครับที่ผมเห็นเวลาคนเขาซื้อหุ้นเนาะแล้วเขาแบบสมมติว่าเขาซื้อราคาหุ้นตอนเนี้ยนะครับตัวเนี้ยหุ้น A แล้วกันครับตอนแรกเนี่ยที่ราคา10 บาทปัจจุบันเนี่ยมาราคาขึ้นมาอยู่ที่11 บาทแล้วกันนะครับแต่เขาประเมินแล้วเนี่ยว่ามันจะขึ้นไปได้14 บาทหรือว่า15 บาทก็ตามเนาะมันคลุมเครือนะครับราคาเป้าหมาย อยู่ในช่วง 14 ถึง 16 บาทแล้วกันนะครับจาก10 บาทแล้วก็ขึ้นไปถึง 14 ถึง 16 ตอนแรกเนี่ยมันมี upside ค่อนข้างเยอะเนาะแต่พอมันขึ้นมาที่11 บาทแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าเรามั่นใจในเป้าของเราเนี่ยก็คือมั่นใจในเป้าหมายไอ้ตัว 14 ถึง 16 บาทของเราเนี่ยเราก็คงแบบจะไม่ได้ลังเลนะครับว่าจะต้องรอให้หุ้นตัวเนี้ยมันตกลงมาที่10 บาทก่อนแล้วถึงค่อยซื้อนะครับมันจะเสียโอกาสไหมครับถ้าสมมติว่าราคาหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ตกมาที่10 บาทเนาะแต่มันวิ่งอยู่แค่แบบหลัก 10.5 บาท 10.1 บาทก็ตามเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันวิ่งไปที่15 บาทหรือว่าราคาเป้าหมายของเราที่เราได้ประเมินไว้แล้วนะครับถ้ามันเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับว่านักลงทุนคนนี้ก็อาจจะเริ่มแบบปรับมุมมองนะครับแล้วก็เปลี่ยนนิสัยนะครับการลงทุนแล้วก็เชื่อในราคาเป้าหมายที่ตัวเองอ่ะคำนวณมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้นะครับก็ลองย้อนกลับมาดูเนาะว่าการที่เราจะเป็นนักลงทุนที่ดีได้แน่นอนนะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราประเมินมูลค่าหรือราคาเป้าหมายตรงเนี้ยออกมาได้แม่นยำแค่ไหนนะครับยิ่งเราประเมินได้เนี่ยครั้งแรกนะครับอาจจะยังไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าเราอาจจะฟลุกก็ได้ถูกไหมถ้าสมมติว่าราคามันวิ่งไปแล้วเราไม่ได้ซื้อเนี่ยเราก็อาจจะแค่เสียใจเนาะแล้วก็มองว่าเอ้ยเราอาจจะฟลุกเนาะแต่ถ้าลองนึกดูนะครับว่าถ้าทำอย่างนี้ได้สักแบบ2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งหรือว่า5ครั้งแบบจนเกิดความมั่นใจอะครับแน่นอนครับว่าเดี๋ยวตัวเพื่อนๆหรือพี่ๆเองเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับเริ่มเชื่อในการคำนวณของตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมาตามมาด้วยความมั่นใจเนาะแล้วพอมีความมั่นใจเนี่ยเราก็จะสามารถใส่เงินเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้แบบมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ รู้นะครับว่าเวลาที่ราคามันตกลงมาเนี่ยจากสมมุติว่าจาก 10 บาทตอนแรกที่เราซื้ออย่างเงี้ยถ้ามันตกลงมาเหลือ9บาท8บาทเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกนะครับว่าถ้าแบบเป็นเอาใหม่คือถ้าแบบเป็นคนที่ไม่มั่นใจก็อาจจะขายไปแล้วก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเรามีความมั่นใจว่าเราประเมินถูกมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยว่ามันต้องขึ้นไปที่15แล้วเวลาทุกครั้งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตเนี่ยเราเก็บข้อมูลของเราเองเนี่ยว่าหุ้นตัวนั้นแต่ละตัวที่เราผ่านมาเนี่ยมันก็ขึ้นไปที่15ตลอดเนาะแบบเนี้ยเวลาที่มันตกลงมา8บาทก็ตามเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจนะครับก็ถือหุ้นตัวนั้นได้นะเผื่อๆเนี่ยถ้ามีเงินเนี่ยอาจจะซื้อหุ้นตัวนั้นเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับคนที่แบบยังติดเรื่องของราคาตัวหุ้นที่แบบเราซื้อมาในอดีตอยู่เนาะผมมองว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับซึ่งไอ้จิตวิทยาตรงเนี้ยผมก็เข้าใจนะว่ามันมีที่มาตรงที่ว่าเราประเมินแล้วไงว่าไอ้หุ้นตรงเนี้ยไอ้ที่ราคาตอนแรก10บาทที่เราซื้อเนี่ยมันถูกนะครับแต่ว่าพอราคามันขึ้นมาที่11บาทเนี่ยเราก็เริ่มแบบเกิดความลังเลว่าเอ้ยหรือว่ามันอาจจะกลับไปถูกเท่าเดิมได้นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเนาะก็คือที่10บาทมันดีแหละแต่ว่าลองคิดถึงโอกาสค่าเสียโอกาสนะครับว่าถ้ามันขึ้นมาที่15บาทล่ะเราเสียอีกแก็บไอ้ตรง4บาทไปอะตั้งเยอะกว่านะครับแต่ว่าเราซื้อแพงแค่บาท2บาทอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับอันนี้ก็สำหรับแนวทางของผมเองแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นแค่ช่อง2ช่องนะครับกำไรแบบระดับไม่ถึง 5% ก็ขายแล้วเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วหุ้นที่ผมดูเนี่ยก็คือ upside อยู่ประมาณ 20 จนถึง 50% นะครับก็คือค่าต่ำแบบระดับต่ำกว่า 10% เนี่ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้คุ้มเข้าไปเสี่ยงหรือว่าคุ้มเข้าไปซื้อลงทุนมากเท่าไหร่เนาะตรงนี้ก็มันเป็นหลักการที่แบบว่าไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมีหลักการเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็แบบจับหลักสักหลักหนึ่งเนาะอย่าเอาพยายามอย่าเอาแบบระยะสั้นระยะยาวอะไรเงี้ยมาตีกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยลงทุนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็แบบไม่แบบฟุ้งซ่านเวลาที่แบบราคาหุ้นมันตกลงมาแรงๆนะครับหรือว่าเวลาที่ราคาหุ้นมันขึ้นมาแล้วมันยังไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยเราขายออกไปก่อนเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบรู้สึกไม่ดีกับตัวเองได้นะครับสรุปเลยนะครับคลิปนี้เนาะสำหรับตอบน้องคนนั้นเขาก็บอกว่าคือเขามีเงินเดือนเข้ามานะครับทุกๆเดือนเนี่ยถามว่าเงินเดือนก้อนเนี่ยมันจะเอาไปซื้อหุ้นตัวไหนเนาะสำหรับผมเองเนี่ยก็ต้องถามกลับย้อนกลับไปนะครับว่าไอ้หุ้นตัวที่เรามีอยู่ในพอร์ตเนี่ยมันยังมี upside ให้เหลือให้เข้าไปซื้อหรือเปล่านะครับพูดง่ายๆคือราคาหุ้นนะตอนเนี้ยที่อยู่ในพอร์ตเราอะมันมี margin of safety หรือว่ามันมีมูลค่าที่สูงกว่าราคานะตอนนี้หรือเปล่านะครับถ้ามูลค่าของมันเนี่ยยังมี upside ให้เราเข้าไปซื้อได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาเงินเดือนที่เข้ามาเนี่ยสามารถซื้อหุ้นตามสัดส่วนของสัดส่วนที่เราถือไว้ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ายิ่ง upside หุ้นตัวไหนที่ upside เยอะเนี่ยเราก็ควรจะซื้อหุ้นตัวนั้นเนี่ยมากหน่อยนะครับตัวหุ้นตัวไหนที่ upside น้อยเนี่ยเราก็ควรจะถือหุ้นตัวนั้นน้อยหน่อยนะครับก็ตรงนี้นะครับอาจจะผมมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาร้ายแรงอะไรเนาะมันก็แค่ถ้าเราคำนวณพลาดหรือว่าถ้าเราซื้อในสัดส่วนที่พลาดไปเนี่ยมันก็อาจจะแค่กำไรน้อยลงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังกำไรอยู่ดีเนาะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปแบบต้องการให้มันเต็มที่ขนาดนั้นนะครับขอแค่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันได้เป็นไปตามแผนของเรานะว่าต่อปีเราเนี่ยต้องการคาดการผลตอบแทนของเราเนี่ยที่ระดับเท่าไหร่นะครับตรงนี้ผมมองว่ามันก็มีความสุขแล้วก็เพียงพอแล้วนะครับก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็คนไหนเนี่ยที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็กดปุ่มติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ